นี่เจ้านาย มาทำอะไรที่นี่เนี่ย น่ากลัวชะมัด เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เหมียว เสียงอะไรอ่ะ ไม่รู้ดิเหมือนมีคนเดินมาเลย เฮ้ยนั่นไงเสียงมันใกล้เข้ามาแล้วเตรียมกล้องถ่ายรูปไว้ดีกว่าถ้าเกิดว่าเห็นอะไรแปลกๆจะได้ถ่ายไว้ทัน นั่นมันอะไรอะเฮ้ย นั่นมันคนหรือเปล่าอะ คุณคะ คุณ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วขึ้นไปข้างบนดีกว่าข้างล่างนี้มันน่ากลัวเกินไป ไม่ต้องห่วงนะ midori ข้างล่างนี้ฉันจะดูแลกับเพื่อนฉันเอง เฮ้ย โอเคฉันไปสำรวจมาแล้วนะ ข้างล่างนั้นไม่มีอะไรพังอะ
แต่ว่าขาของฉัน
ไม่ต้องห่วงนะรีบไปกันเถอะ อะไรกันเสียงสัญญาณนี้ทำไมถึงมีสัญญาณดังแบบนี้ล่ะ ไม่ทันแล้วรีบตามฉันมาเร็ว บ้าที่สุดเลยถ้าเกิดว่าเราซ่อมยานไม่ได้พวกเราก็จะติดแงกอยู่ที่นี่และที่สำคัญอมองอะทุกตัวกลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้วนั่นมันอะไรเนาะ เฮ้ยตัวบ้าอะไรเนี่ยเจ้านายนั่นมันอมองอัดเพื่อนรักของเราเฮ้ยฉันไม่เคยมีอมองอัดหน้าตาแบบนี้ นี่มันจะน่ากลัวเกินไปแล้วนะ เราต้องรีบหาที่หลบก่อนโอ้โห มากันเป็นฝูงเลยทีนี้เอาไงเนี่ยเหมียวพวกเราตายกันหมดแน่
ไม่ต้องวิ่งให้เปลืองแรงเปล่าหรอกเจ้าหนู มาเน่
เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วขอตัวกันนะเพื่อนพอดีว่าลืมปิดหม้อหุงข้าว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ
อยู่ไม่ได้แล้วครับ จะรีบไปไหน กลับมาก่อน ชุดกับเพชรชุดกับเพชร
นั่นมัน อมองอัดซอมบี้โอ้โห
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ใจเย็นนะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนายเดี๋ยวนี้ล่ะทำใจดีๆเอาไว้
อย่าออกมานะเพื่อน
ฮู้ฮู้นั่นมัน อะไรอะนั่นมัน มนุษย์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 
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
เพื่อนทำใจดีๆไว้ก่อนนะพวกเราทุกคนจะต้องรีบกำจัดบอสตัวนั้นโอ้โหอมองอัดตัวอย่างใหญ่อะทุกคน แล้วดูโอ้โหดูเดี๋ยวมีการปล่อยพลังได้ด้วย ทุกคนพี่ซีจะต้องรีบจัดการในตัวนั้นนะคะดูดิตัวมันใหญ่มากๆเลย
เฮ้ยเร็วเข้าอย่ามัวแต่พูดมากดิเพื่อนเร็ว
เฮ้ยเร็วเข้าเพื่อนโอ้หลบเร็วหลบเร็วโอ้โห มันร้ายกาจมากๆเลยค่ะทุกคนเราต้องรีบไปจัดการมาเดี๋ยวนี้มันสามารถปล่อยพลังออกมาได้ด้วย
เร็วเข้าดิอย่ามัวแต่ยืนฝอย
โอเคทุกคนเราจะไปช่วยเพื่อนเรานะคะมาเร็วพวก
เร็วเข้า อย่า
เพื่อน โอ้ยเพื่อนเรานะคะจากไปแล้วค่ะทุกคน แล้วดูโอ้โหแต่ละคนวิ่งหนีตายกันใหญ่เลยเอาแล้วไงเหลือเพียงเราหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยยังเหลือเพื่อนอีกคนนึงที่อยู่ตรงด้านนั้น มาเร็วเพื่อนมาช่วยกันฉันจะยิงสกัดมันโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เย็นได้ไหมล่ะเพื่อนโอ้ยเย็นไม่ได้แล้ว
เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งเดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เองนี่แน่นี่แน่นี่แน่
เรียบร้อย มาไปกันต่อทุกคนโอ้โห ตัวมันยังใหญ่เลยแล้วดูมันเหมือนจะโมโหมากๆเลยนะเนี่ยแล้วดูเพื่อนเราเพื่อนทำไมขึ้นไปอยู่บนนั้นน่ะ
เฮ้ยก็รีบขึ้นมาบนนี้เดี๋ยวเพื่อนจะไปอยู่ตรงนั้นเพื่อ
เฮ้ยก็ฉันอยู่ตรงนี้อะและแล้วเราก็จากโลกใบนี้ไปอย่างสงบมาทุกคนไปกันต่อ ในแมปนี้นะคะทุกคนเวลาที่เรานะคะฆ่าซอมบี้ Among Us เสร็จแล้วใช่ป่ะเราก็จะสามารถนะคะซื้ออาวุธได้ค่ะทุกคนมันจะเป็นการปลดล็อกนะคะโดยอัตโนมัติเลยนะคะทุกคนเราก็จะมีปืนใหม่ๆแล้วก็ใช้ไล่กว่าเดิมอย่างเช่นปืนนี้เป็นต้นเนาะยิงนิดเดียวนะคะโอ้โหค่า XP โคตรสูงแล้วดูแป๊บเดียวไม่ทันไรนะคะตายเรียบอะอย่างแจ่มมาทุกคนปืนนี้มันดีจริงๆเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกแมปหนึ่งแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหโอ้โหอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานายไม่รู้ใช่ไหมว่าปืนฉันมันแจ่มขนาดไหนยิงทีเดียวตายเรียบ
เอ้ยนี่แน่นี่แน่
โอ้โห หน้าตาแต่ละตัวโคตรน่ากลัวเฮ้ยโอ้โหมากันเป็นฝูง บางทีพี่ก็คิดว่ามันมาเยอะเกินนะคะเนี่ยอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ โอ้โหฝูงซอมบี้ Among Us เนี่ยมันน่ากลัวจริงๆเลยนี่นะคะที่พี่บอกเอาไว้ค่ะตอนนี้พี่ก็ปลดล็อกได้แล้วแล้วตอนนี้ก็เหลือเหรียญเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น <laughs> น้อยเวอร์อีกอันนึงนะคะทุกคนมันจะต้องปลดล็อกประมาณ2,000 กว่าบาทแล้วมั้งคะโอ้โหแล้วบางทีนะทุกคนปืนที่เราปลดล็อกมาใช่ปะสมมติว่าเราได้ปืนมาใหม่แล้วอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้ปืนใหม่อีกอันนึงนะคะที่มันกากกว่าอันที่แล้ว จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้กากนะทุกคนแต่แบบมันยิงแบบเบากว่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถกลับไปใช้ปืนเก่าได้เว้ยซึ่งมันแบบอะไรเนี่ย ใช่มันน่าจะกลับไปใช้ปืนเก่าได้เนาะโอเคค่ะทุกคนเรามาช่วยเพื่อนเราดีกว่าแต่ปืนนี้ก็แรงดีเหมือนกันนะคะแป๊บเดียวตายเรียบโอเค
เฮ้ยสุดยอดไปเลย
นี่นะโอ้ยเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับไม่กลัวพี่หรอกโอ้ยโอ้โหบางตัวไฟมันลุกด้วยทุกคน ไอตัวนี้มันยังมีเป้าติดอยู่ที่หน้าอยู่เลยนะคะ ท่าทางก่อนที่จะเป็นซอมบี้เนี่ย ต้องผ่านอะไรมาเยอะแน่ๆเลย เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเดี๋ยวฉันช่วยนายเอง
ขอบคุณเพื่อนขอบคุณยิงมาเลย
จัดไป เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าปืนฉันมันแรง เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน่าจะมีบอสปรากฏตัวแล้วนี่ไงเจ้าบอสตัวร้ายรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย map แรกนะคะมันก็โผล่มาเหมือนกันค่ะแต่ว่า map นี้เนี่ยมันจะต้องตายแบบไวๆแน่ๆเลยเพราะว่าปืนพี่มันเทพโคตรๆทุกคน และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเล่น map นี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะทุกคน วันนี้นะคะพี่ซีขอตัวไปวิ่งหนี Among Us ก่อนแล้วนะชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะโอ้โห มันจะปล่อยพลังอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหแต่ปืนมันแรงจริงทุกคนดูดิยิงแค่แป๊บเดียวอะเลือดลดแบบอย่างไวอะแล้วดูเจ้าตัวพวกนี้เนี่ยมันไม่กล้ามายุ่งกับพี่เลยนะคะ <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร มาดิเข้ามาเลยเข้ามาเลยแล้วนั่นเพื่อนเราไปยืนนิ่งทำไมตรงนั้นน่ะ
ฉันไม่ยืนนิ่งฉันยืนแอบโอ๊ย
เร็วๆมาช่วยกันยิงตรงนี้ดิเพื่อนอย่าไปยืนหลบมุมตรงนั้นโอ้ยแล้วไม่มีใครมาช่วยฉันเลยเนี่ยเอ้ยออกไปอย่าเข้ามา อีกแค่นิดเดียวทุกคนอีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเฮ้ยเราไปก่อนเราไปก่อนโอ้ยโอ้ยอีกแค่นิดเดียวดูเลือดมันลดแล้วเห็นเปล่า วันนี้พี่จะจัดการไอ้เจ้าตัวนี้เองทุกคนหลบไป เสร็จฉันนี่นะสุดยอด ปืนราคาแพงมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ครับอย่ายิงผม